สวัสดีพี่น้องปองไปสุภูสุขคนครับสวัสดีผู้ลุงแม่ป้าแล้วก็เพื่อนฝูงทุกคนนะครับ ที่กำลังรับชม นาดอนซอยหินแห่นะครับกำลัง ถ่ายภาพให้พ่อแม่พี่น้องในเบิ้งนะครับมัน บริษัทดังแมบนะครับ อายุสามเดือนแปดวันนะครับ พี่น้อง นี่ ยังไงครับบริษัทได้ใส่ระเบิดหัวไปแล้วก็เลยมาเช็คเบิ้งนะครับ อดบ่ได้ครับคิดฮอด มันแปลงนี่โอ้ยบ่ได้มา หลายมือพี่น้องเอ้ย นี่ฮะ แปดหนึ่งผสมนะครับโมเมนแปดหนึ่งสายเดียวด้วยพี่น้อง มีสายต่างอยู่ นะครับ มันอายุ สามเดือนกว่าพี่น้อง สามเดือนอาทิตย์หนึ่งนี่แหละคิดว่า จำบ่ผิด พื้นที่สามไร่สองงานครับแปลงเก่าครับพี่น้องที่บ่าวอีสานได้มา พาพี่พาน้องมา ใส่ระเบิดหัวไปรอบที่แล้วครับพี่น้อง วันนี้บ่าวอีสานหลังจาก กรีดยางหยอดน้ำกรดแล้วพี่น้อง คิดฮอดหลาย นี่ครับ คันแนวนี่ก็ เป็นตาสอบเสียได้อยู่พี่น้อง แขนหนึ่งครับ การ โอ้สดขนาด พี่น้องเอ้ย ถ้าได้แบบนี้สิบไร่พี่น้องเอ้ย หวานเจี๊ยบครับ <laughs> นี่นะครับปลูกช่วงเดือน เอ่อ เมษาครับวันที่สิบเมษา มื้อนี้ก็วันที่ เท่าไรล่ะหูตา วันที่สิบเจ็ดสิบแปดบ่ มัน มันบ่อีสานทางแบบได้ สามเดือนครับพ่อแม่พี่น้องสามเดือน แปดวันนี่แหละคือ นี่เด้อ มันเป็นยอดแปลกๆพี่น้อง นี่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 คือ นี่นี่คือคือ สามยอดนี่แม่นเบิดเลยเป็น ลักษณะแปลกๆอยู่ ระยะปลูกแปดสิบเก้าสิบนะครับ ตัวได้ตายกับห้างแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับตัวหัวก็มีครับพี่น้อง คุณ สายพันธุ์ผสมนะครับพี่น้องครับ สายพันธุ์ผสม เบิ่งให้เบิ่งหมองมองงาม สิว่าเบาอีสานไทยแต่หมองงามๆนี่โอ้ย เหลือเกินพี่น้อง นี่หมองมองงามนี่อ้อยๆนี่ นี่ เท่านี้ นอกนั้นก็บื้ย จังสีก็มีกำลังใจอยู่เลยเนาะครับ พอครับ เอาซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาอีสานสิเดะกลับบ้านครับพี่น้อง อยู่ดีไม่แห้งสุบูทุกคนครับ เจ้าพี่น้อง